โรงเรียนแพร่ปัญญานุกูลจังหวัดแพร่ขอนำเสนอผลการทำงานของนางสาวสุชาดาจอมแปลงผู้พิการที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาที่ได้รับการจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักงานฝ่ายงบประมาณและหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสุชาดา จอมแปลงค่ะ ทำงานอยู่โรงเรียนแพร่ปัญญานุกูลจังหวัดแพร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแสงเทียนทานกมลโสภา ตำแหน่งครู โรงเรียนแพร่ปัญญานุกูลจังหวัดแพร่ เป็นนจพที่ดูแลนางสาวสุชาดาจอมแปลง ผู้พิการที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาที่ได้รับการจ้างงานตามมาตรา สามสิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ โรงเรียนแพร่ปัญญานุกูลจังหวัดแพร่เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บุคคลออทิสติก และบกพร่องทางการได้ยินค่ะ นางสาวสุชาดาจอมแปลง เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในห้องสำนักงานงบประมาณนะคะ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคณะครูและบุคลากรที่ทำหน้าที่ในห้องสำนักงานงบประมาณในการจัดการเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งคุณครูของเรานะคะได้มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่หลากหลายมากนะคะ นอกจากการเรียนการสอนแล้วก็จัดการเอกสารต่างๆในสำนักงานด้วยนะคะ การที่นางสาวสุชาดาเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้นะคะทำให้คุณครูนะคะมีเวลาในการจัดเตรียมการเรียนการสอนของตัวเองมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าเอกสารหลายๆอย่างนะคะ ได้นางสาวสุชาดาในการช่วยแบ่งเบาช่วยเดินเอกสารนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดในสำนักงานต่างๆนะคะ การจัดระเบียบในสำนักงานนะคะ ก็มีนางสาวสุชาดาช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ไปนะคะ นางสาวสุชาดาจอมแปลงนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ ได้ตรงเวลานะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์นะคะ มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจนะคะ เต็มเวลา จะลางานก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น อย่างเช่นการไปพบแพทย์นะคะ จะ จะไม่ลางานเพียงเพราะว่าวันนี้เบื่อไม่ ไม่อยากมาทำงานนะคะ ซึ่งสุชาดาก็เป็นผู้ที่มีความตรงต่อเวลา แล้วก็มีความเสียสละอย่างยิ่งนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ย สุชาดาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อย รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะ จุดที่สุชาดา ควรที่จะได้รับการพัฒนาอยู่นะคะ ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นการ ฟังคำสั่งนะคะ ฟังคำสั่งคำบอก ที่สุชาดาอาจจะบางครั้งครั้งแรกอาจจะจำไม่ได้หรือว่าจำสับสนนะคะ จะต้องเอ่อบอกในครั้งที่สองที่สามนะคะ ซึ่งก็ ตอนหลังมานะคะ ก็ได้แก้ไขด้วยการเขียนจดโน้ตให้สุชาดานะคะ ทำ ทำตาม ตามที่เราบอกนะคะ เพราะว่าบางทีการการบอกปากเปล่าไปนะคะ สุชาดาก็อาจจะลืมบ้างนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ที่มีหลายอย่างนะคะ ก็ส่วนในส่วนของจุดอื่นๆเนี่ยก็ก็ไม่มีสิ่งที่ควรพัฒนานะคะ แต่ในปีนี้สุชาดาค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นโรคส่วนตัวนะคะใน การไปพบแพทย์บ่อยๆนะคะ ก็คือโรคลิ้นหัวใจรั่วนะคะ ที่จะต้องพบแพทย์เป็นประจำนะคะ แล้วก็มีการผ่าตัดด้วยนะคะ ซึ่งสุชาดาก็ต้องระมัดระวังตัวเองในการทำงานนะคะ ก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าจะเกรงว่าจะกระทบต่อสุขภาพนะคะ ในปีนี้จึงมอบหมายงานที่ไม่ไม่ใช่งานหนักมากให้กับสุชาดานะคะ ส่วนการออกกำลังกายนะคะ สุชาดาก็ออกกำลังกายเบาๆนะคะ อย่างเช่นการเดินนะคะ การเดิน การปั่นจักรยานนะคะ เบาๆนะคะ ในทุกวัน การรับประทานอาหารก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เอ่อ ตามที่แพทย์โรคหัวใจได้แนะนำมานะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยสุชาดาก็ปฏิบัติตามหมดทุกอย่างนะคะ ส่วนการออมเงินนะคะ สุชาดาก็ ออมเงินในรูปแบบของการฝากเงินไว้กับธนาคารนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งไป ลงทุนกับญาตินะคะ ในการทำการเกษตรนะคะ อย่างเช่นการปลูกข้าวโพด การปลูกข้าวนะคะ ซึ่งเลี้ยงไก่นะคะ ซึ่งการเป็นการร่วมทุนกับญาตินะคะ โดยที่สุชาดาก็ ส่งเงินไปนะคะ แล้วก็ให้ให้ญาตินะคะ ลงแรงในการทำนะคะ ก็เป็นการลงทุนที่สุชาดาบอกว่าไว้ใจกับญาตินะคะ แล้วก็ สามารถที่จะติดตามความก้าวหน้าได้นะคะ ในส่วนของ การทำงานในปีถัดไปนะคะ ถ้าสุชาดาได้มีโอกาสได้รับการจ้างงานต่อนะคะ ก็คงจะให้สุชาดาได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานในฝ่ายงบประมาณ เช่นเดิมแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วงานที่สุชาดาจะต้องทำก็คือเป็นงาน เหมือนเช่นนี้นะคะ เพราะว่าจะให้สุชาดาทำงานที่หนักมากกว่านี้ก็ไม่น่าจะทำได้แล้วนะคะ เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพของสุชาดาเองนะคะ เอ่อ การที่สุชาดามาช่วยเหลือในองค์กรนี้นะคะ ก็ทำให้เอ่อพวกเรานะคุณคุณครูทั้งหลายนะคะ ได้แบ่งภาระตรงนี้ไปเยอะมากนะคะ เบาขึ้นนะคะ ทำให้มีเวลาในการจัดเตรียมเอกสารในการสอนมากขึ้น แล้วก็องค์กรก็มีบุคลากรที่มาช่วยงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นส่วนดีขององค์กรนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ บริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัดนะคะ เป็นอย่างสูงเลยที่ให้โอกาสกับพวกเรา ในครั้งนี้นะคะ แล้วหวังว่าต่อๆไปท่านก็คงจะให้โอกาสพวกเราอีกนะคะ และเราขอให้บริษัทของท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ